บ้านพี่ปา Channel นะ สวัสดีทุกคนรอบห้องเลยนะ พี่ปาบอกว่าสวัสดีทุกคนรอบห้องนะ เหมารวมเลยนะคะ สวัสดีพี่นพนารีเราทำทุกอย่างก็คือไลฟ์สดด้วยโพสต์ด้วย อะไรทุกสิ่งอย่างเนาะเอ่อ วิวมันจะสเปะสปะทุกคนวิวมันจะแตกบ้านพี่ปา Channel นะ สวัสดีทุกคนรอบห้องเลยนะ พี่ปาบอกว่าสวัสดีทุกคนรอบห้องนะ เหมารวมเลยนะคะ สวัสดีพี่นพนารี พี่กันน่าจะไลฟ์อยู่เนาะน่าจะไลฟ์อยู่ แต่ก็ใกล้จะลงแล้วเนาะอืมพี่นรพัฒน์มะเขือเปราะนะคะนะ เข้าไปก็เหมือนดูทีวีขาวดำที่เราทำขึ้นมาเนาะแล้วก็ใส่เพลงใส่เสียงของเราเนาะมันก็เลยแบบว่าดันดันดันไปอีกอีกก้าวหนึ่งอีกก้าวหนึ่งเพราะว่าแอนไม่เคยได้ หนึ่ง เค นะทุกคนนะ ไม่เคยได้ หนึ่ง เค อันเนี้ยได้ หนึ่ง เค มาสามวันติดนะคะ ได้ หนึ่ง เค มาสามแอนนี่สวัสดีทุกคนเลยนะ เดี๋ยวแอนนี่ขอแชร์ของแอนนี่ก่อนนะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาย้อนหลังเนาะแล้วก็แต่วันนี้ก็ได้มาสามวันซ้อนแล้วนะ ได้วันละหนึ่งคลิปนะคะสามวันซ้อนก็ดีใจดีใจขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ขอบคุณมากๆ นางอยากจะไปกินข้าวโพดคั่วแหละ เออนะคะเมื่อกี้ถามอยู่ว่าจะให้ฉันคั่วให้กินไหม <laughs> นะคะ ขอบคุณกำลังใจมากๆจ้า ทำจ้าอุ้ยขอบคุณมากๆเลยทำงานแล้วก็มาส่งกำลังใจให้แอนนี่เนาะขอบคุณนะคะขอบคุณเขาอาจจะเห็นความพยายามของเราเนาะแต่คลิปอย่างเงี้ยแอนก็เคยทำมาหลายครั้งแล้วทุกคนที่มันแปลกแหวกแนวไปจากแอนอะแต่ก็ไม่พ้นเอ่อ คิดถึงคิดถึงนะคะ คิดถึงทุกคนทุกบ้านเลยนะกอดกอดจ้ากระโดดกอดจ้าจากพี่ปา Channel นะคะ จากซูซูซี่เรือด้วยนะคะ เออนะคะ ถ้าเราอยู่ย่านนั้นเนาะก็เป็นอันว่าเรารู้จักกับแม่ค้าเนาะรู้จักเกือบทุกร้านเนาะ <laughs> ดันอุตลุดเลยนะคะ สายดันขอบคุณกำลังใจจากพี่ปลานะฝั่งแคลิฟอร์เนียนะคะ ขอบคุณเพื่อนบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆหลอกไหมเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอนนี่สวัสดีนะคะ ดาวหวันเนาะดาวหวันเนาะขอบคุณกำลังใจมากๆอ่าพี่แอนกีตาร์มาโดนกักขังเพิ่งได้รับการปลดปล่อยมาเหมือนกันทุกคน อันนี้ก็คือที่แอนโดนกักขังก็คือไปไลฟ์อ่าสิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะไลฟ์สดจากอเมริกาค่ะทุกคนจ๋าไลฟ์สดจากอเมริกาเจออยู่บ้านน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้อ่าเดี๋ยวไปฟังข่าวนะคะ ข่าวอะไรเนาะ เพราะว่าแอนก็แบบอยากฟังเพื่อนไลฟ์สดอ่ะเออนะคะอยากอยากเปิดไว้อยากเปิดไว้มันก็มีแคชเชียร์เนาะมันก็มีแกะเป็นของตัวเองมีคลิปปังนะคะ หนึ่ง เค เนาะ หนึ่งพัน วิวนะคะอันนี้จะบอกว่าช่องแอนนี่หายากมากๆสำหรับหนึ่ง หนึ่งพัน วิวนะคะ หายากมากๆ เสร็จแล้วก็โรยเกลือเลยนะคะเออป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นฝรั่งอยากกินป๊อปคอร์นสวัสดีค่ะพี่อาริยาไม้มงคลสวัสดีนะคะโดนตีมือค่ะโอเคโอเคโดนตีมือต้องขึ้นมาไลฟ์สดนะคะห้านาทีก็เอานะสิบนาทีก็เอา ทำอะไรอยู่นะคะไปเที่ยวงานเลโก้มาหรือเปล่านะคะไปเที่ยวงานเลโก้มาหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เขามีงานคุณอริยาไม้มงคลนะคะเรียก เรียกพี่เรียกน้องได้ค่ะแต่ถ้าน้อยกว่าห้าสิบเจ็ดนะคะต้องเรียกพี่กั้งว่าพี่แล้วก็ stream ค่ะตั้งมานั่งสี่ที่นั่งนะคะเหลืออีกที่นั่งเดียวที่ยังว่างอยู่ก็คือไลฟ์สดนะคะแต่ก็คงพี่แอนอภิวันนะคะมาส่งกำลังใจให้แอนนะเปิดตาไว้ค่ะที่บ้านมีภารกิจพี่อูเดี๋ยวแอนนี่ก็ลงแล้วนะคะอ่าสายนะเพราะว่าพี่เขาขยันจริงๆทุกคนไปบ้านไหนช่วงเช้าช่วงเย็นคือเจอพี่เขาหลายๆหลายๆช่องมากๆเลยนะเป็นช่องที่กันนิดนึงเพราะว่าแอนนี่ไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้วเนาะก็ขอบคุณกำลังใจมากๆเลยค่ะทางนี้หนึ่งทุ่มกินข้าวเย็นแล้วค่ะกินข้าวเย็นแล้วค่ะสโพสไว้เนาะเรียวอ่ะก็จะเอาเป็นว่าประมาณ สี่ถึงห้า โพสต์เนาะของเรียวอ่ะก็โพสต์เยอะเหมือนกันนะคะก็ หน้าเช้าหนึ่งชามเย็นสองชามนะไม่อ้วนไม่อ้วนนะกินอิ่มนอนหลับกินอิ่มนอนหลับนะคะพี่อูบ้านนอกนิวยอร์กสวัสดีค่ะสวัสดีสมนะคะที่มันได้ หนึ่งเค อ่ะปกติเราลงแต่วิว ลงแต่วิวลงแต่เต้นลงแต่กับข้าวลงแต่อะไรอย่างนี้ดวงตาขึ้นตลอดทั้งรายการยี่สิบเกือบสามสิบดวงตานี้ก็คือนะจริงๆนะมันต้อง เจ้าของ น้องกีตาร์นะคะดาวหวันเนาะมากับ สะใภ้มาเลเซียลูกห้านะคะช่องน้องน่ารักมากๆทุกคนน่ารักจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นแบบว่า basic เลยการทำเพจนะคะเฟซกับเพจเนาะเป็นแบบ basic เลยง่ายๆเลยเป็นแบบพื้นฐานเลยอะไรเนาะการที่เราลงคลิปไปก็ถ้ามี หนึ่งพัน วิวก็ถือว่าเก่งทุกคนนะจริงนะแอนก็ถือว่าเก่งเพราะว่าในใจสุดแต่ เอ ไอ จะพิจารณาเนาะที่เขาจะมอบให้เรานะคะ ให้อะไรมาก็รับหมดให้โปรแกรมโบนัสก็รับหมดให้โปรน้องพี่กั้งนะคะแต่เป็นพี่ของแอนนะคะเป็นพี่ของแอนเป็นน้องของพี่กั้งเออนะคะยังอายุยังแบบกลางๆอยู่นะคะนางไม่ได้ป่วยนะลูกนางป่วยโอเคโอเคได้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ออยลี่นะเป็นกำลังใจพี่ออยลี่นะ ขาดตกชื่อใครไหมเนาะขออภัยนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยมาค่ะทานขนมปังปิ้งทาเนย เย็นก็ไปสามแล้วไง story ภาพนิ่งเช้ากลางวันเย็นก็ไปสามแล้วไงหกโพสต์แล้วไงเออนะเรียวอีกสักสองสามนะเพราะว่าพี่เขาขยันจริงๆทุกคนไปบ้านไหนช่วงเช้าช่วงเย็นคือเจอพี่เขาหลายๆหลายๆช่องมากๆเลยนะเป็นช่องที่สวัสดีค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะใช่เด็กเด็กเด็กข้างๆเมืองข้างๆเมืองนะคะเขาไม่ให้เข้าในเมืองเนาะขอตัวย้ายพานะสวัสดีคุณเทียนไทยแลนด์จ้านะไหว้ทั้งสิบดวง <laughs> <laughs> ไหว้ทั้งสิบห้าดวงตาค่ะจากพี่ เหมือนเราอยู่ใน speakerphone ที่มัน ขาดขาดหายหายไม่มีสัญญาณอ่ะพูดมาห้าค่ะคุณกำลังใจค่ะสวัสดีบ่าวกรนะบ่าวกรแฟนเพจนะคะแอนนี่สวัสดีนะไม่ได้มีความรู้อะไรนะคะแอนนี่ก็มาไลฟ์เป็นไลฟ์สดแอนกลัวประสิทธิภาพช่องมันลดนะคะเราก็เลยต้องทำเวลานิดนึงเราก็เลยต้องอืมขออภัย เราก็เลยต้องคักมากพี่เขาก็วิ่งเก่งทุกคนสี่คูณร้อยนะคะเอ่อนักวิ่งนักนักวิ่งเหรียญทองเก่าทุกคนต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะคะ มีงานวัดมีงานแฟร์นะคะนางก็อยากไปเดินนะนางก็อยากจะไปเที่ยวเนาะแต่เราก็อยากอืมมากๆพี่เขาก็วิ่งเก่งทุกคนสี่คูณร้อยนะคะเอ่อนักวิ่งนักนักวิ่งเหรียญทองเก่าทุกคนต้องบอกว่าอย่างนี้เลยเรือด้วยนะคะเออนะคะ ถ้าเราอยู่ย่านนั้นเนาะก็เป็นอันว่าเรารู้จักกับแม่ค้าเนาะรู้จักเกือบทุกร้านเนาะ <laughs> รู้จักเกือบทุกร้านนะเข้าไปก็เออจะกินอะไรดีจะเอาอะไรดีเนาะตลาดเนาะเย่เย่มาทันนะคะครูแอนนะพี่ออยลี่นะคะเลิกเล่นไม่ว่างนะคะน่ารักมากๆอีกเช่นกันมีอีกท่านหนึ่งพี่กาญจนาชมจันทร์นะคะเออโดนกักโดนกักตัวอยู่นะคะโดนกักตัวอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ดีใจลงคลิปไปก็เพื่อนชื่นชอบดีใจก็ก่อนไออุ่นมาไออุ่นมานะไออุ่นจากออสเตรเลียมาทุกคนนะไออุ่นจากออสเตรเลียมายังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่ฟังอยู่แน่เลยเนี่ย ดันไปให้อีกนิดนึงทุกคนแต่ที่จริงแอนคิดว่ามันจะแป๊กนะจริงนะใจแอนนะแอนคิดว่ามันจะแป๊กเพราะว่าเราอ่ะโดนอันแล้วนะก็เนาะมันหลายอย่างทุกคนมันหลายอย่างเนาะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราผ่านแล้วด้วยแล้วก็เพื่อนกำลังเก็บเวลากันนะคะเพื่อให้มงคลด้วยนะดาวจัดให้สวัสดีค่ะสวัสดีดาวจัดให้นะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากครับแนะนำแนวพี่กันน่าจะไลฟ์อยู่เนาะน่าจะไลฟ์อยู่แต่ก็ใกล้จะลงแล้วเนาะอืมพี่นรพัฒน์มะเขือเปราะนะคะนะเข้าไปก็เหมือนดูทีวีขาวดำปิดกั้นด้วยเราทำผิดด้วยเราไม่ได้เดินตามกฎของเขาด้วยนะคะก็คือเราเอ่อเขาคาดโทษเราไว้อยู่เนาะแต่ว่าเข้าใจแต่ถ้ากระชับเข้าใจง่ายต้องไปเรียวเลยนะคะบ้านพี่กวางโฟกเนาะเป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งที่เอ่อ ฟันยังเป็นฟันเกษตรอยู่เลย <laughs> เพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะประมาณอีกสิบนาทีนะคะแอนนี่ขออนุญาตลงเนาะสิบนาทีอันนี้ขออนุญาตลงนะวันนี้ก็จะลงเร็วทุกคนมาเร็วไปเร็วเนาะก็อยากไปนะคะอินเทอร์เน็ตเพิ่งจะดีพออินเทอร์เน็ตดีเราก็ไม่เห็นเพื่อนในห้องแล้วก็มีเรานั่งอยู่จมปุ้มอยู่คนเดียว มาเนาะยังเป็นไลฟ์สไตล์ยังเป็นเช้าชามเย็นชามว่างั้นเถอะทุกคนนะคะที่บ้านแอนนี่เนาะเช้าชามเย็นสองชามนะคะยังสวัสดีนะมีพี่พี่ยุทธนะคะอยู่เนาะพี่ยุทธพากินนะคะอยู่พี่ยุทธมีสองเพจนะมีพี่ยุทธอีกช่องนึงแล้วก็ที่มันแก้ตัวทุกคนทำงานเพิ่มกว่าเดิมนิดนึงทำงานเพิ่มกว่าเดิมนิดนึงนะคะห้าช่องทางลงให้ครบนะคะนะไปดูโปรไฟล์เดี๋ยวตกกระจายนะเดี๋ยวตกกระจายนะคะเป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารักมากๆทุกคนนะอ่าและเก่งแล้วก็แบ่งปันน้ำใจน่า